ผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติ ตอนที่ สิบหก ช่วงสองวันมานี้ มีคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น ในหัวข้อติดอันดับของเวยปออย่างพี่สตันหล่อมากเยอะขึ้น เรื่อยๆ และความนิยมก็ไม่มีท่าทีจะลดลงตอนแรกหยางอันอวีไม่รู้เรื่องนี้เลยเปรียบเทียบระหว่างการเล่นเวยปอกับเล่นเกมหยางอันอวีชอบอ่านหนังสือมากกว่ายิ่งไปกว่านั้น คือวันนี้เขายังได้รับ photobook กับโปสเตอร์ที่มีลายเซ็นของอี้เฉินเหยียนอีกด้วยหยางอันอวีกอดพวกมันไว้ ในขณะที่นอนกลิ้งไปมาบนเตียงอย่างมีความสุขตั้งแต่รู้ว่าเบอร์แปลกนั่นเป็นเบอร์ของอี้เฉินเหย ในยนเขาก็ยิ่งชอบอีกฝ่ายมากขึ้นไปอีก และแน่นอนว่ามันเป็นความชอบ อย่างที่แฟนคลับมีให้ไอดอลนอกจากฟังเพลงของอี้เฉินเหยียนแล้ว หยางอันอวียังมัก จะเข้าไปในเว็บบอร์ดแฟนคลับและไปตู้เทียปาอยู่บ่อยๆอีกทั้งเวยปอกับโพสต์ข่าวที่น่าแนะนำเขาก็ไม่เคยพลาดไม่พูดถึงเรื่องในอดีตชาติ ก่อนตอนนี้เขาชื่นชมทักษะการแสดงอี้เฉินเหยียนและชอบเพลงของเขาจากใจจริงหยางอันอวีเก็บรูปของอี้เฉินเหยียนไว้เป็นกองแถมยังมีพวกคลิป อีกด้วยเวลาว่างๆก็มักจะดูซีรีส์กับภาพยนตร์ที่เขาแสดงนำรายการวาไรตี้เขาก็ไม่เคยพลาด แต่โปสเตอร์กับ photobook พวกนี้ต้องแอบเก็บให้ดีเขาไม่กล้าเอามาติดผนังอย่างโจ่งแจ้ง เพราะถ้าอี้เฉินเหยียนเห็นเข้าเขาคงต้องมุดหนีเข้าถ้ำแน่ๆ กลายเป็นว่าเขาเรียนรู้การตามดาราแบบไม่รู้ตัวหยางอันอวีค่อนข้างกลุ้มใจอยู่บ้างแต่ใครใช้ให้ท่านแม่ทัพของเขาในสมัยนี้ทั้งหล่อทั้งมีเสน่ห์แบบนี้กันละหลังจากเก็บโปสเตอร์กับ photobook สุดรักเรียบร้อยแล้วหยางอันอวีก็ล็อกอินเข้าไปในกลุ่มแฟนคลับของอี้เฉินเหยียนอยากดูว่ามีการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับอี้เฉินเหยียนที่อยู่เมืองบีหรือภาพถ่ายระหว่างการเดินทางบ้างไง ผมทว่าสุดท้ายเขาก็ได้เห็นภาพภาพหนึ่งแต่คนในภาพนั้นกลับเป็นตัวเขาเองหยางอันอวีถึงกับสะดุ้งตกใจขาขาวของพี่เหยียน ฮ่าฮ่าฮ่าทั้งหล่อทั้งน่ารักเลยใช่ไหมละโต้โต้จุน ใช่ใช่พี่สตันแมนน่ารักสุดๆได้ยินว่าเขาเพิ่งอายุยี่สิบเองเฮ้ยหน้าสาวอย่างเราจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยอามูมูไม่นะเราอายุสิบแปดตลอดไปโต้โต้จุนคิดคิดเธอมีความสุขก็ดีแล้วหนานหนานมีอะไรกันพวกเธอคุยเรื่องอะไรเขาเป็นใครหน้าชาขาวของพี่เหยียน นี่เธอยังไม่รู้อีกเหรอหนานหนานรีบๆเข้าเวยป๋อเลยไปดูพี่สตันแมนที่ติดอัน ดับหัวข้อฮอตนั่นนะเดี๋ยวก็เข้าใจเองหนานหนานไปเดี๋ยวนี้แหละ หยางอันอวีเองก็ล็อกอินเข้าเวยป๋อพอเห็นพี่สตันแลนหล่อมาก ในอันดับฮอตก็อดตะลึงตาค้างไม่ได้หลังจากกดเข้าไปรูปประกอบในนั้นเป็นรูปเสี้ยวหน้าด้านข้างของหยางอันอวีที่กำลังยิ้มอยู่เจ้าของโพสต์เป็นบล็อกเกอร์การตลาดปกติจะโพสต์ความเคลื่อนไหวและข่าวของซูเปอร์สตาร์ดังๆอยู่เรื่อยๆทว่าเนื้อหาคราวนี้กลับวนอยู่แต่กับสตันแมนคนนี้คำโปรยซีรีส์แม่ไม้ปรมาจารย์ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในตอนนี้เราได้รู้จักกับเงี่ยงหวินเสวียผู้ละอาเหลาและสุขุมเยือกเย็นและเจียงอวินเสวียอีกคนที่ถูกซ่อนไว้เบื้องหลังนั่นก็คือสตันแมนของนักแสดงนำอยู่ซือหยวนนะ นอเองพี่ชายน้อยคนนี้ทั้งหล่อทั้งน่ารักจนอยากอุ้มกลับบ้านเลยใช่ไหมและในพื้นที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างมีคนอัปโหลดรูปหน้าตรงของหยางอันอวีในรูปสองมือของเขากำลังกำหมัด อยู่ในท่าเตรียมต่อสู้แม้ผมที่ปรกหน้าจะปลิวไปตามแรงลมแต่หน้าตาใสสะอาดมีกลิ่นอายที่ให้ความรู้สึกสบายๆจินิสโลตอนที่เราไปเยี่ยมกองถ่ายที่สตูดิโอก็ได้เจอสตันแมนคนนี้ตอนนั้นเขากำลังแสดงกับอี้เฉินเหยียนอยู่โตเอสทัวทัวว้าวว้าวพี่สตันแมนคนนี้หล่อสุดๆเลยอี้จืออาเซิง หน้าตาก็น่ารักยิ้มออกมาทีก็หวานหยดไปเลยเห็นคอ นอกำลังชื่นชมตัวเองจากความตกตะลึงในตอนแรกก็ค่อยๆกลายเป็นภาคภูมิใจเขาเปิดต่อไปเรื่อยๆจนเห็นคลิปสั้นๆไม่รู้ว่าท่านเทพคนไหนดึงคลิปการประกวดของหยางอันอวีมาถึงแม้จะเป็นแค่คลิปสั้นๆยี่สิบวินาทีแต่ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นการแสดงในการคัดเลือกรอบที่สองของรายการเสียงแห่งอนาคต เสียงเพราะใสบวกกับท่าทางการเต้นที่สง่างามแค่นั้นก็เพียงพอให้ชาวเน็ตหลายคนประทับใจมากในพื้นที่แสดงความคิดเห็นบรรดาแฟนคลับเหนียวแน่นของอีกันเหยียนฟังแวบเดียวก็รู้แล้วว่าเป็นเพลงที่สุดของที่สุดทำให้พวกเขาสนใจหยางอันอวีมากกว่าเดิมยิ่งกว่านั้นคือมีคนในที่รู้เรื่องมาเปิดเผยว่าตัวตนของสตันแมนคนนี้ไม่ธรรมดาเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยภาพยนตร์เฉินอวีและยังเป็นคุณชายของตระกูลอย่างอีกด้วยเพราะแบบนั้นสตันแมนคนนี้ก็ทั้งน่ารักทั้งหล่อทั้งรวยดึงดูดสาวน้อยบ้าผู้ชายได้มากมายทุกคนต่างคร่ำครวญ วยอแต่งงานแต่งงานแต่งงานหยางอันอวีถึงกับหางคิ้วสั่นบนอินเทอร์เน็ตนี่ซ่อนท่านเทพไว้มากมายจริงๆจากนั้นก็มีชาวเน็ตคนหนึ่งชื่อหนึ่งร้อยหกสิบเก้าความจำสั้นโพสต์รูปโฟโต้ช็อปลงไปจำนวนหนึ่งงอว่ากันว่าฉากต่อสู้เกือบทั้งหมดในซีรีส์แม่ไม้ปรมาจารย์เป็นผลงานของสตันแมนคนนี้งานอถ้าจะเปลี่ยนหน้าอยู่ซื่อหยวนเป็นเขาก็ไม่มีอะไรขัดตายังไงก็เหมาะสมพอดีอยู่แล้วคนคนนี้น่าจะเป็นแอนตี้แฟนของอยู่ซื่อหยวนพอรูปโฟโต้ช็อปถูกอัปโหลดบรรดาแฟนคลับผู้ภักดีของอยู่ซื่อหยวนก็ต้องเข้ามาระเบิดอย่างแน่นอนพวกเขาต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันในพื้นที่แสดงความคิดเห็นกันอย่างเต็มที่แฟนคลับเหล่านั้นเหน็บแนมว่าหยางอันอแววตาเฉยชาหน้าตาดูเหมือนคนเซ่อซ่าคราวนี้มาอาศัยก็อยู่ซื่อหยวนเห็นเห็นว่ายังไม่เดบิวต์แม้แต่ดาราก็ยังไม่ได้เป็น อีกทั้งยังมีคนแขวว่าทักษะการร้องเพลงของหยางอันอวีแย่มากทำไมถึงได้ขึ้นเวทีเสียงแห่งอนาคตสมัยนี้ยังมีคนอยากดังจนบ้าไปแล้วอีกเหรอตอนหลังของพื้นที่แสดงความคิดเห็นเริ่มวุ่นวายหยางอันอวียกมือนวดขมับไม่อยากเห็นตัวเองกับอยู่ชื่อหยวนต้องเกี่ยวข้องกันเพราะแบบนั้นเขาจึงออกจากเวยป๋อไปเรื่องนี้เกินความคาดหมายจริงๆหรือมีใครอยู่เบื้องหลังดดหมายจริงๆแวบแรกหยางอันอวีคิดไปถึงหยางเจวี่ผู้เป็นพี่ชายแต่ก็สลัดเขาออกจากหัวและปฏิเสธ ทันทีคืนที่ฝนตกหนักคืนนั้นเขากลับบ้านมาหาอี้เฉินเหยียนแบบไม่บอกไม่กล ห้าวใครวันต่อมาหยางเจวี่ก็มาสั่งสอนเขาด้วยความโมโหบอกว่าขอแค่ตนยอมว่าง่ายเชื่อฟังในอนาคตก็สามารถเข้าไปเรียนรู้งานในและบริษัทได้เพราะในวงการบันเทิงนั้นวุ่นวายมากเกินไปได้เขาที่เกิดขึ้นล้วนต้องมีสาเหตุแต่หยางอันอวีก็ไม่เข้าใจเราใส่หูฟังเลือกฟังเพลงอ่านหนังสือไม่อยากสนใจเรื่องพวกนี้อินเทอร์เน็ตผ่านไปสองสามวันเขาคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วเป็นประเด็นในแต่บางคนก็ไม่ได้ใจกว้างเหมือนหยางอันอวีทางด้านอยู่สื่อยวนพอเห็นหัวข้อพิสตาแลนลอมากะได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องแบบนั้นก็ พออารมณ์ไม่ดีไปหลายวันจนปฏิเสธงานพิธีกรเล็กๆน้อยๆไปหลายงานเหยียนเพิ่งโมโหแทบตายหลังจากเรื่องแม่ไม้ปรมาจารย์ออกอากาศโพสต์และข่าวต่างๆก็น่าจะบูมขึ้นมากๆแต่สถานการณ์ตอนนี้แตกต่างสอ และข่าวต่างๆก็น่าจะบูมขึ้นมากๆจากที่เขาคาดการณ์ในตอนแรกโดยสิ้นเชิงกลับกลายเป็นสตันแมนอย่างหยางอันอวีบูมขึ้นมาแทน ไม่นานข่าวก็ไปถึงทางหยางเจวี่ตอนแรกเขาแปลกใจแต่หลังจากทบทวนแล้ว ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาเขาจึงส่งคนไปตรวจสอบเขาสามารถจ้างหน้าม้ามาสร้างหัวข้อคุยใหม่ๆแล้วดันหัวข้อนี้ลงไปได้แต่พอนึกถึง งอเรื่องที่น้องชายอยากเข้าวงการบันเทิงอย่างเจวี่ก็เริ่มกลุ้มใจขึ้นมาอีกสตันแมนได้รับความนิยมบนอินเทอร์เน็ตยังเกินคาดช่วงนี้เวลาอย่างอันอวีไปวิทยาลัยก็จะมีคนเข้ามาล้อมรอบบรรดาคนที่ชื่นชอบการซุบซิบนินทาก็จับตามองเขาอยู่ตลอดในตอนนี้เองที่ในที่สุดถังกัวก็ได้ทำตัวเป็นบอดี้การ์ดจริงๆสักที่เขาสวมเสื้อดำกางเกงดำแว่นตาดำทำท่าทางนิ่งขรึมพยายามกันคนที่เข้ามาขวางทางหลบไปและแน่นอนว่าคนที่ฉลาดเฉียบแหลมอย่างหยางอันอวี ก็หลบออกไปได้อย่างรวดเร็วช่วงพักระหว่างคลาสเรียนกัวลี่ชวิพุ่งเข้าโจมตีจากทางด้านหลังแล้ววาดแขนกอดคอหยางอันอวีวันหนึ่งมีชื่อเสียงแล้วฉันจะไม่ลืมนายนายนี่นะยังไม่ทันได้ออกทีวีแถมยังถูกคัดออกแต่กลับดังขึ้นมาแบบคาดไม่ถึงพูดจบก็ยกมือลูบหัวหยางอันอวีด้วยฉันก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้หยางอันอวีแบมือแล้วยักไหล่ก่อนพูดอย่างจนปัญญาคงต้องโทษที่ฉันมีเสน่ห์มากไปหน่อยฉันเองก็ลำบากใจเหมือนกันให้ตายเถอะกัวลี่ซวี่กรอกตาใส่พร้อมกับปล่อยมือออกทันทีหยางอันอวี นายไม่ต้องมาเสแสร้ง เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรือไง ฮ่าฮ่าหยางอันอวีระเบิดเสียงหัวเราะไม่ไม่ไหวแล้วแค่เห็นนายฉันก็อยากหัวเราะ แกล้งต่อไม่ไหวแล้วเฮ้ยให้หน้าฉันตลกนักหรือไงคุณชายอย่างฉันหล่อขนาดนี้แท้ๆอืมอืมคุณชายกัวสุดหล่อหยางอันอวีกลั้นหัวเราะ ตอนแรกความประทับใจของเขาที่มีต่ออีกฝ่ายไม่ค่อยดีคิดว่ากัวลิชวีเป็นคุณชายหน้าตาดีแต่ชอบใช้อำนาจแต่หลังจากได้ค่อยๆทำความรู้จักหยางอันอวีก็พบว่าคนคนนี้ชอบพูดน้ำไหลไฟดับแถมยัง อี คิว ต่ำไม่รู้เลยว่าจะรับมือกับสาวๆที่รู้สึกดีกับตนอย่างไรไร้เดียงสาเกินคาดจริงๆจริงซีเสี่ยวอวีดูเหมือนฉินนั่วซีจะมีเรื่องอะไรในใจนัก เรื่องในใจหยางอันอวีดูจริงจังขึ้นสัปดาห์หน้าเราจะอัดรายการเสียงแห่งอนาคตซีซั่นที่สามอย่างเป็นทางการแล้วแต่ว่าก่อนหน้าจะมีการซ้อมใหญ่ สองสาม ครั้งฉินนั่วซีดูอารมณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วก็คนที่ชื่อเฉินตงห้าวอะไรนั่นมีท่าทางไม่ค่อยตีกับเขาตลอดเลยบางทีก็จงใจพุ่งเป้ามาที่เขาพูดถึงตอนท้ายแล้วกุลิชวีก็กัดฟันแน่นอืมเข้าใจแล้วคืนวันนั้นที่เคอร์เรนบาร์ในตอนที่หยางอันอวีไปหาฉินนั่วซีเขาก็เล่นเพลงเสร็จพอดี และกำลังคุยกับพี่ไคบาร์เทนเดอร์อยู่ที่เคาน์เตอร์บาร์ไคที่เห็นอย่างอะ นอวีก่อนโบกมือให้น่าสนใจจริงๆคุณหยางก็มาหยางอันอวีชะงักไม่เข้าใจนักปุยตาดอกท้อของฉินนั่วซีเป็นประกายกึ่งยิ้มกิ่งนิ่งเมื่อวานประธานอย่างมาหาฉันแล้ววันนี้นายก็มาพวกนายสองพี่น้องน่าตลกจริงๆ บังเอิญจริงๆหยางอานอวียิ้มหายดูเหมือนหยางเจวีจะเป็นห่วงฉินนั่วซื้อมากกว่าที่เขาคิดไว้อาซีเสี่ยวอวีคุยกันไปก่อนนะพี่ใครเดินไปอีกทางหนึ่งยังไม่ทันรอให้หยางอันอวีได้เอ่ยปากถามฉินนั่วซีก็ยิ้มเจื่อนขึ้นมานายมาหาฉันเรื่องรายการเสียงแห่งอนาคตใช่ไหมอืมหยางอันอวีพยักหน้านั่วซี ที่นายจิตตกนี่เกี่ยวกับเฉินตงห้าวนั่นหรือเปล่าฉินโนสีเงียบไปทันทีชัดเจนว่าไม่อยากพูดถึงคนคนนั้น ขอโทษที่ถามอะไรที่ไม่ควรถามถ้านายไม่อนุญาตพูดถึงก็ไม่เป็นไร หยางอันอวียิ้มให้จากนั้นก็จับมือฉินนวซีขึ้นมาไม่ว่ายังไงฉันก็สนับสนุนนายถึงตอนนั้นพอนายออกทีวีก็จะมีคนฟังเพลงของนายเยอะขึ้นฉินนวซื้อมือสั่นหลุกตาลงต่ำเซียวอวีฉันไม่อยากออกทีวีฉันกลัวกลัว หยางอันอวีแปลกใจบ้านฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ พ่อของฉันไม่ชอบดนตรีฉินนวซีเป็นคนต่างเมืองเขาทำงานหาเลี้ยงชีพอยู่ในเมืองเอส ตามลำพังเรื่องที่เข้าร่วมรายการเสียงแห่งอนาคตครั้งนี้ก็ยังไม่ได้บอกผู้เป็นพ่อแต่นายชอบดนตรีชอบยืนอยู่บนเวทีไม่ใช่เหรอ คำถามนั้นทำให้ฉินนวซีชะงักไปเขาค่อยๆเงยหน้าสบดวงตาเป็นประกายของหยางอันอวีแล้วยิ้มบางอืมเขารู้ความชั่วร้ายของวงการบันเทิงผู้ชนะอาจจะถูกกำหนดไว้ภายในเรียบร้อยแล้วอย่างเจเวียงก็เคยพูดว่าไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมรายการนี้เขาสามารถเซ็นสัญญาได้เลยแต่ฉินนวซีอยากพิสูจน์ตัวเองแก้ไขความเข้าใจผิดที่คนเหล่านี้มีต่อเขาอยากรู้ว่าถ้าอาศัยเพียงความสามารถของตัวเองจะสา มารถเดินไปได้ถึงไหนนิ้วซีฉันเชื่อนายนายต้องไม่มีปัญหาแน่นอน